แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรก Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับ ที่ผมให้ไว้ก็จะเป็นโซน demand นี้นะฮะก็ถ้าเกิดว่าเรารอ buy เนี่ย จะเห็นได้ว่ากราฟราคาเนี่ยไม่ได้มี confirm buy เลยนะฮะกราฟมีการเบรกลงไปนะครับ แล้วก็กลับขึ้นมา retest นะฮะตรงนี้ถึงจะมี confirm sell เนาะอ่าแต่ว่าผมไม่ได้อัปเดตเพิ่ม แต่ผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าเวลากราฟเข้าโซนนะครับ ถ้ามี confirm เราถึงจะเทรดนะครับ แต่ถ้าเบรกได้เราต้อง follow ตามนะครับอ่าตรงนี้ถ้าใครได้ follow นะลงมาก็ค่อนข้างไกลอยู่นะ ประมาณ สองพัน จุดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะกราฟราคาก็ขึ้นมา retest อีกครั้งหนึ่งนะฮะเราอาจจะไม่ได้โซนนี้นะครับ แต่อาจจะมาได้ชุดนี้ก็ได้นะครับ ชุดนี้ก็พักตัวลงมาค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะฮะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาวางแผนวันนี้กันต่อนะครับ ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลบทุกอย่างไปก่อนนะตรงช่วงนี้ โอเค ภาพประมาณนี้นะฮะล่าสุดนะครับ กราฟลงมา test demand นี้นะครับ ที่เขามีการอ่าดีดขึ้นไปนะฮะเป็น demand นี้นะ ส่งราคาขึ้นไปนะครับ ล่าสุดนะฮะกราฟราคาติด supply อ่าชุดนี้ ก็เบื้องต้นนะฮะอ่าเบื้องต้นเราก็ดู confirm ชุดนี้ก่อนนะฮะดู confirm ชุดนี้ก่อนว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมี confirm หรือเปล่านะฮะหลังจากที่เขาขึ้นมา test แล้วนะฮะถ้ามี confirm เราอาจจะได้ชุด sell ลงไปนะครับ ชุดย่อลงมาเนาะแต่ว่าก็จะมีโซนรองรับอยู่นะ ก็จะเป็นโซนนี้อ่าอันนี้เป็นแบบเต็มโซนนะ ถ้าเกิดว่าเรา refine ก็จะอยู่ภายในโซนนี้ ก็ยังไงถ้าเกิดว่าพักตัวลงมาก็ดูแสงกับตัวภายในอีกครั้งหนึ่งนะฮะอ่ะประมาณนี้ พักตัวลงมานะครับ ดู confirm นะ ถ้าไม่ได้ชุด sell ชุดนี้นะครับ เพราะว่าผมจะมองว่าราคาพักตัวลงมาแล้วก็มีการยก low นะฮะ พอยก low เสร็จแล้ว test supply นะครับ ถ้าย่อลงมาไม่สามารถต่ำกว่า low นี้ได้นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะฮะ ชุดนี้นะ อ่า ถ้ายังไม่หลุด low เรายังมอง buy อยู่นะครับ ถ้าย่อลงมานะ แต่ถ้าเบรกได้ก็ follow เลยนะครับ follow ตามแนวโน้มไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เป้าหมายระหว่างทางนะครับ เป้าหมายระหว่างทางก็จะเป็นช่วงนี้ ประมาณ สองหกสองศูนย์ นะครับ ถ้าหลุดขึ้นไปได้นะ ถ้าชุดนี้หลุดขึ้นไปได้เราก็อาจจะหาจังหวะในการ follow นะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ แต่ยังไงก็ต้องผ่าน high นี้ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะ follow buy เนี่ยก็อาจจะอันตรายนะครับ เพราะว่า supply นะครับ มีสอง สองโซนนะครับ ตรงนี้ อ่า แต่ว่าผมไม่ให้ความสำคัญชุดนี้เท่าไหร่นะฮะ ถ้าเกิดหลุดโซนนี้ขึ้นไปเราก็ อ่า รอ รอดีกว่านะครับ รอดีกว่า ถ้าเขาจะกลับตัวนะ อ่า ถ้าสุด ถ้าเกิดว่าเขาไป test โซนบนแล้วกลับตัวแบบนี้ อ่า รอให้หลุด supply นี้ก่อน แล้วก็ อ่า รอ retest แล้ว follow ลงไปก็ได้นะครับ ยังดีกว่าเนาะ อืม ประมาณนี้นะฮะ แผนผมนะ แล้วก็โซนด้านบนนะครับ ยังใช้ได้เหมือนเดิม สองศูนย์ แล้วก็ สองหกสองเก้า สองหกสามห้า แล้วก็ สองหกห้าศูนย์ สองหกห้าเจ็ด นะครับ อ่า โซนด้านบนผมยังเหมือนเดิมเนาะ แล้วในส่วนของโซนด้านล่างนะครับ ถ้าในกรณีกราฟเบรกลงต่อนะครับ ในกรณีกราฟเบรกลงต่อนะฮะ ก็จะมีอ่ะชุดนี้นะครับ ช่วง สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ อืม ถ้าเบรกลงต่อ แต่ว่าถ้าเราดูสัญญาณแล้วชุดนี้นะครับ ก็มีโอกาส อ่า มีโอกาสพักตัวขึ้นไปสูงกว่านะฮะ ก็ดูไปตามแนวโน้มแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ อ่าผมก็รอประมาณนี้นะครับ ถ้าชุดนี้มี confirm sell ก็ sell ลงมาก่อนนะครับ หรือ break ถ้า break ได้รอกลับลงมาใต้โซน supply นี้ก่อน เราถึงจะ follow sell ลงมานะครับ ถ้าเกิดว่า ขึ้นไป test โซนด้านบนนะครับ ก็หาสัญญาณกลับตัว ตามโซนต่างๆนะครับ ที่ให้ไว้เนาะเดี๋ยวผมจะแคปภาพนี้แล้วก็ ส่งให้ใน Telegram อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะวาดกราฟแล้วก็ส่งให้ใน Telegram อีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Telegram นะครับ สามารถกดเข้าร่วมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะฮะ สวัสดีครับ